นางลาวทองคือใครคุยเรื่องวันทองกับ Krujeep วันนี้มาทำความรู้จักนางลาวทองกันดีกว่าครับ นางลาวทองนั้นเป็นลูกสาวของนายแสนคำแมนกับนางสีเงินยวงซึ่งนายแสนคำแมนเนี่ยเขาเป็นเหมือนนายแคว้นเป็นเหมือนเจ้าเมืองเล็กๆเจ้าบ้านนะครับเรียกว่าบ้านจอมทองซึ่งบ้านจอมทองเนี้ยบางคนนะครับก็บอกว่าอาจจะเป็นอำเภอจอมทองในเชียงใหม่นักวิชาการบางคนก็บอกว่าไม่ใช่มันเป็นเอ่อเมืองทางเหนือของลำพูนเอาสุดแล้วแต่จะว่ากัน แต่กล่าวโดยสรุปมันก็เป็นเมืองทางเหนือก่อนจะถึงเชียงใหม่นั่นแหละครับคือขุนแผนเนี่ยเขาได้รับคำสั่งจากพระพันวษาให้ไปตีเมืองเชียงใหม่เขาก็ตีตะลุยเมืองต่างๆไปเรื่อยๆแต่เว้นไว้แต่บ้านจอมทองทำให้นายแสนคำแมงซึ่งเอ่อเป็นนายแคว้นเป็นเจ้าเมืองเป็นเจ้าบ้านเนี่ย เขาอยากจะขอบคุณขุนแผนรวมถึงอยากจะเจริญสัมพันธไมตรีก็เลยนำนางลาวทองซึ่งเป็นลูกสาวเนี่ยมามอบให้กับขุนแผนถ้าใครได้ดูละครเรื่องวันทองเห็นไหมที่มีฉากหนึ่งขุนแผนเขานอนอยู่ในค่ายเนี่ยแล้วก็มีนายทหารคนหนึ่งเนี่ยนำผู้หญิงนะครับมาให้กับขุนแผนสุดท้ายแล้วเนี่ยนางลาวทองก็ต้อง ตกเป็นของขุนแผนจริงๆแล้วนางลาวทองเนี่ยเขารักพ่อรักแม่รักบ้านเกิดมากนะในวรรณคดีเนี่ยนะครับนางลาวทองไม่ได้เต็มใจจะไปนะอยากจะอยู่ปฏิบัติกับพ่อกับแม่แล้วจริงๆแล้วนางลาวทองเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดีธรรมะธรรมโม ฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนาก่อนจะจากบ้านจากเมืองมาเนี่ยก็ได้ปัก ปักผ้าม่านถวายไว้ที่วัดในบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองนะครับเพื่อเป็นที่ระลึกรวมถึงมีรูปปั้นของตัวเองด้วยนะครับแต่ตอนหลังมันสูญหายไปอันนี้ก็ไม่กล่าวถึงละกันสุดท้ายแล้วนางลาวทองก็ต้องเดินทางมากับขุนแผนนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อขุนแผนพานางลาวทองกลับมาสุพรรณบุรีเนี่ยมันเจอกับนางวันทองไงล่ะแล้วก็มีฉากตบตีฉากปะทะคารมกันมากมายนะครับโอ้ยตบกันในครัวนี่แบบสุดยอดเลยนะครับลากขึ้นมาตบตรงหน้าหัวบันไดถีบกันอีกแต่จริงๆแล้วในวรรณคดีนะครับก็ไม่ได้บ่งบอกรายละเอียดว่าอุ้ยเขาตบตีกันอย่างไร Krujeep เข้าใจว่านั่นน่ะเป็นการสร้างสรรค์ฉากดราม่าตบตีกันให้มันถึงพริกถึงขิงให้มันสนุกสนานนะครับจริงๆแล้วในวรรณกรรมเนี่ยเขาบอกว่ามาเจอกันแล้วก็ด่าทอกันไปด่าทอกันมานะครับแล้วก็มียื้อยุดฉุดกระชากนิดหน่อยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนางวันทองเผลอไปข่วนหน้าขุนแผนเขาให้ทำให้ขุนแผนนั้นโกรธมากก็เลยพานางลาวทองเนี่ยกลับบ้านเกิดไปอยู่ที่กาญจนบุรี ทีนี้เนี่ยเรื่องราวมันก็ผ่านไปเรื่อยๆนะครับลาวทองก็อยู่กินกับขุนแผนขุนแผนเนี่ยเขา ต้องไปเข้าเวรในวังนะครับกับขุนช้างเลยทีนี้เนี่ยในระหว่างเข้าเวรเนี่ยนางลาวทองเกิดป่วยนะครับคือตอนนี้ขุนแผนเข้าไปรับราชการในวังอ่ะนางลาวทองเกิดป่วยนะครับนางทองประศรีส่งข่าวมาขุนแผนก็เลยอยากจะกลับไปดูเมียไงก็เลยบอกขุนช้างฉันขอฝากเวรไว้หน่อยนะขุนช้างบอกเออได้ได้เพื่อนกันเป็นช่องให้ขุนช้างนะครับไปรายงานพระพันวษากราบทูลพระพันวษาว่าเนี่ยไอ้ขุนแผนมันหนีเวรนะครับสุดท้ายแล้วพระพันวษาทรงกริ้วมากเลยครับเลยลงโทษขุนแผนให้ไปตะเวนด่านเลยนะให้ตะเวนด่านเลยอย่ามาอยู่ในรั้วในวังไม่ได้อยู่กับเมียด้วยแล้วก็ริบนางลาวทอง ริบนางลาวทองเข้ามาในวังอ่ะนะให้มาเป็นช่างปักสะดึงกึงไหมนะครับสุดท้ายขุนแผนก็ออกไปตะเวนไพรตะเวนด่านนะครับจนกลับมาแล้วเนี่ยก็เอ่อมีคดีความฟ้องร้องต่างๆนานาแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ชนะคดีว่างั้นเถอะก็ได้นางวันทองกลับไปอยู่ทีนี้ไม่พอไงได้คืบจะเอาศอกขอนางลาวทองกลับไปอยู่ด้วยพระพันวษากริ้วหนักเลยสั่งจำคุกขุนแผนเลยแล้วก็ สั่งให้นางลาวทองเนี่ยเอาไม่ต้องไปไหนมึงอยู่ในรั้วในวังเนี่ยปักสะดึงกึงไหมไปเถอะนะครับจนเรื่องราวผ่านไปยันรุ่นลูกนะเออลูกของขุนแผนก็คือพลายงามได้เป็นพระวัยเขาเนี่ย ไปรบกับเชียงใหม่และชนะมานะครับก็เลยได้มาทูลขอพระพันวษาว่าขอให้พ่อขุนแผนเนี่ยได้ออกจากคุกเถอะ นางลาวทองก็เลยโชคดีได้พ้นโทษด้วยสุดท้ายก็ไปอยู่กินกับขุนแผนครับแล้วก็มีลูกอยู่หนึ่งคนนั่นก็คือพลายนรงค์นั่นเองครับและนี่ก็คือเรื่องราวของนางลาวทองซึ่งในวรรณกรรมครับก็ไม่ได้บ่งบอกมากมายหรอกว่านางลาวทองเนี่ยเป็นคนร้ายแต่ว่าพอในละครเนี่ยเพื่อให้ละครมันสนุกก็ต้องมีการใส่อารมณ์เพิ่มเข้าไปใส่บทบาทเพิ่มเข้าไปใส่เรื่องราวเพิ่มเข้าไป ให้ดูเป็นนางร้ายนั่นเองครับเป็นเรื่องธรรมดาครับเอ่อขุนช้างขุนแผนหรือว่าเรื่องวันทองทำมาหลายครั้งเนี่ยเอ่อก็มีฉากที่ตบตีกันระหว่างนางวันทองกับนางลาวทอง Krujeep เคยดูละครนอกละครเสภาของกรมศิลปากรเนี่ยอุ้ยนางลาวทองกับนางวันทองก็ด่ากันตบกันอีกอะไรมันเป็นการดีไซน์ฉากดราม่าให้มันสนุกสนานครับนางลาวทองในละครวันทองช่องวันรับบทโดยคุณเบนครับซึ่ง Krujeep คิดว่าเป็นการ cast ตัวละครที่ตรง character มากๆเพราะว่านางลาวทองนี่ก็เป็นคนเหนือเนาะคนเหนือกระเจ้าน้องเบนเขาก็เป็นคนเหนือกระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นอู้กำเมืองอู้กำเมืองอะไรก็สมบทบาทครับรวมถึงบุคลิกท่าทางแววตาอุ้ยสวยเซ็กซี่แล้วก็เล่นได้ร้ายจริงๆเลยครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับอย่าลืมติดตามละครวันทองช่องวันจันทร์อังคาร ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที Krujeep ก็จะคอยติดตามไปเรื่อยๆแล้วมีเรื่องราวเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับอย่างไรก็ตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Krujeep ด้วยนะครับไปก่อนครับบ๊ายบายครับ